ผมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาไปตีบวกปลอดภัยบวกสิบห้านะครับ นะ เอาง่ายๆเลยถ้าเพื่อนๆมี มีของที่เราต้องการนะครับ หรือออฟสวยๆดึงได้ใกล้ไกลใกล้สิบอย่างนี้นะครับ อันนี้คือออฟยังไม่ได้ แต่ ผมได้บวกสิบสองมาแล้ว นะครับ ถ้าจะเอาตั้งแต่บวกหนึ่งเลยนะครับ วัตถุดิบ ของที่ใช้ตีบวกนะครับ เป็น เป็นของพวกนี้นะครับ ก็ใช้ทั้งหมด สามร้อย สามร้อย เอา เอาเท่าแบบเป๊ะๆนะ สามร้อยสี่สิบแปดชิ้น นะครับ คือทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่บวกหนึ่งถึงบวกสิบห้านะ เท่ากันทุกอันนะครับ สามร้อยหก สามร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วนหินตีบวก ไม่แน่ใจนะครับ เยอะ เยอะมากนะครับ ผมตีไปสัก สักเท่าไหร่ดีอะ สัก พัน พันแปดนะ พอไหม พันเจ็ดแล้วกัน อ่ะ ไปละ หนึ่งพัน ตีไปพันห้าอ่ะ โอเค พันห้า ผมมาแนะนำสูตรที่ทำให้คุ้มนะครับ คุ้ม คุ้มยังไง เดี๋ยวผมจะ ปกติเราต้องใช้สามร้อย ปกติเราต้องใช้สามร้อยสี่สิบแปดชิ้นใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากคุ้มนะ แนะนำทำตามผม โอ้หินไม่พอ ได้เก้า เอาเก้าสิบแล้วกัน โอเค อย่าเพิ่งเอาไปตีบวก อย่าเพิ่งเอาไปปลอดภัยนะครับ ให้เพื่อนๆเอาไปบวกเล่นก่อน อ่า เห็นไหม เอาไปบวกเล่นก่อนนะครับ อ่า เรา บวกสี่ไว้ก่อน อ่า เห็นไหมครับ ผมมีอยู่เก้าสิบเก้าอัน ผมบวกเล่นไปได้บวกสิบแตกมาสามอัน อย่าเพิ่งซ่อม บวกไปเรื่อยๆ ไม่ต้องซ่อม บวกแปดมา หนึ่งอัน แล้วก็บวกหกมา แปดอัน แล้วก็บวกเจ็ดมาสี่อัน เรามาดูกันว่าเราบวกแตกพวกเนี้ย เราคุ้มไหม ผมบอกเลยว่าคุ้ม บวกสิบอะ ถ้าใครแบบไม่ไม่โลภนะ เอาแค่บวกสิบอะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นี่ก็โอเคละ บวกสิบเพิ่มมาตั้งสิบเก้าชิ้นนะครับ ดูดิ บวกสิบ สิบเก้าชิ้น สามชิ้นก็ เห็นไหม สามชิ้นผมได้บวกสิบสามเลยนะ ห้าสิบสี่ ห้าสิบเจ็ดชิ้นอะ ถ้าบวกแปดได้เท่าไหร่ เจ็ด บวกเจ็ดได้สาม บวกหกน่าจะได้สองนะ อ๋อ บวกหกได้หนึ่ง หกลงไปอ่ะหนึ่ง แต่ถ้า ถ้า แต่ถ้าเจ็ดขึ้นมา อันนั้นคือกำไรเลย หวานเจี๊ยบเลยนะครับ เห็นไหม ผมบอกเลย ถ้าเราเอามาตีเล่นนะ เนี่ยผมจะตีไป เนี่ย ตีไปเรื่อยๆ เนี่ย ถ้าแตกอย่างเงี้ยก็ออก ไม่ต้องไปซ่อมนะ อย่าไป อย่าไปเผลอซ่อมนะครับ ห้ามซ่อมนะ เห็นไหม ถ้า ถ้าใครแบบ ถ้าใครแบบ เอาแบบนิด เอาทีละหน่อยอ่ะ ได้นะครับ แต่ผม แต่ผมจะตีทุกชิ้นเลย ผมไม่สนนะครับ เผื่อมันฟุกแบบบวกสิบห้าอย่างเงี้ย แบบยาวเลยนะ ยาวไปบวกสิบห้าเลย เดี๋ยวมันรู้นะครับเนี่ย ผมได้บวก ผมได้บวกสิบแตกก็คือ ผมบวกไปสิบเอ็ดแล้วอะ ทั้งสามชิ้นอะ แตกหมดนะครับ อันนี้คือได้มาคุ้ม คุ้มมาหนึ่งอันละ บอกเลย ให้เพื่อนๆคราฟมาทีละ เก้าสิบเก้า อันออกก่อน แล้วค่อยมาตีบวกแบบนี้ แล้วก็ปลอดภัยไปนะครับ ค่อยๆทำ มันจะได้แบบคุ้ม อันนี้คือสูตรคุ้มหมดละ คุ้มสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเอามาตีบวกเลยอ่ะไม่คุ้มนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ มัน เพราะว่ามัน ถ้าเราตีบวกแตกปุ๊บ เราก็เอามาปลอดภัยได้อยู่ดีนะครับ ไม่เหมือนเจาะรูนะ เจาะรูนี่แตกแล้วเจาะไม่ได้นะครับ ต้องเป็นของที่ยังไม่แตกถึงจะเจาะรูได้ได้บวกเจ็ดมาชิ้นเดียว โห หวานเจี๊ยบเลยนะครับแบบนี้ ห้ามแตกแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยนะครับ อย่าไปซ่อม อย่าไปซ่อมนะ ถ้าถ้าซ่อมนี้ไม่คุ้มเลย เผื่อฟุกเพื่อนๆฟุกได้บวกสิบอย่างเงี้ย ฟุกฟุกได้บวกสิบอย่างเงี้ยมันก็ หวานเจี๊ยบเลยครับ ได้มาสิบเก้าอันนะ ดูเรทตีบวกครับ ห้าหกห้าหก ไม่ไปไหน เต็มที่ไกลสุดได้นะเท่าไหร่วันนี้ได้แปด นะไกลสุดได้แปด เจ็ดมาสองชิ้น ก็เพิ่มมาอีกสาม โอ้โห แตกยับ ยับจัดเลยนะครับ บวก เอาผมจะอธิบายเลยแล้วกัน นะครับ จะเริ่มตั้งแต่บวกสิบไปแล้วกันนะครับ บวกสิบอะ ใช้เท่าไหร่นะ ผมลืมละ เยอะมากนะครับ สิบไปสิบเอ็ด น่าจะยี่สิบสองนะ ถ้าจำไม่ผิด สิบเอ็ดไปสิบสอง น่าจะสามสิบเจ็ดนะครับ สิบสองไปสิบสาม น่าจะ ห้าสิบสี่ สิบสามไปสิบสี่ น่าจะ แปด แปดสิบ แปดสิบห้า หรือแปด แปดสิบ เท่าไหร่นี่แหละ จำไม่ได้ แล้วก็ขั้นสุดท้าย สิบสี่ไปสิบห้า ร้อยยี่สิบแปด นะครับ เพื่อนๆเตรียมไว้ทั้งหมดเลย ถ้า ถ้าไม่เอามาตีบวกเล่นเหมือนผมนะ เตรียม เตรียมไว้ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบแปด ชิ้นนะครับ บวกหนึ่งถึงบวกสิบห้านะครับ ถ้าไม่เอามาตีเล่นเหมือนผมเนี่ย เอามาตีเล่นอย่างเงี้ยมัน มันลด มันลดไปเยอะนะครับ ผมบอกเลย ลดไปเยอะมาก คุ้มอ่ะ ได้ตีเล่นมันด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปตีก่อน เห็นไหม ปลอดภัยมาละ ผมติ๊กหัวใจไว้ก่อน เดี๋ยวไปหลงกด เดี๋ยวไปหลงกดนะครับ อ่า บวกสิบไป บวกแปดหนึ่งชิ้น บวกเจ็ด เจ็ดชิ้นเลยนะครับ โอเค ได้ ได้มาบวกไหนเนี่ย ได้ ได้ถึงบวกสิบสี่นะ สองร้อยชิ้น ให้กดอย่างนี้ไปเลยนะครับ ปลอดภัยไป อันนี้คือไปบวกสิบสี่นะ ใช้ทั้งหมด สี่สิบสาม เอ็ม หินอีกร้อย โอ้โห หินนิดเดียวเองนะครับเนี่ย ผมซื้อมาเยอะเกินไปหรือเปล่าหินเนี่ย นี่ เฮ้ย ผมขาดอีกนิดเดียวเองอะ ขาดอีกนิดเดียวนะครับ เห็นไหม ต่อขั้นต่อไปเป็น ห้าสิบ เอ็ม เลย แล้วก็หินใช้เท่าไหร่ หินใช้ร้อย หินน้อยมากนะครับ ใช้น้อยจัด เฮ้ย หินใช้น้อยนะครับ แล้วผมเตรียมไว้โคตรเยอะ อันนี้คือผมตีปลอดภัยได้เลยนะครับเนี่ย ผมตีปลอดภัยจบได้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหม ผมตีปลอดภัยจบได้เลย มันใช้กี่อันอะ เฮ้ย พอดีเลยนะครับ พอดีเลย เห็นไหม ตีปลอดภัยบวกสิบห้าจบไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมอยาก อยากจะเอามาตีเล่นก่อน เผื่อแบบ เผื่อแบบเท่นะ ตีเล่น โอ้โห หินในนี้ผมกดมาเยอะเกินไปอ่ะ มันใช้ร้อยแปดสิบเองนะครับ แล้วผมกดมาเป็น เป็นพันอ่ะ แต่เอาไปวางคืนได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคนดึงตลอด เอาไปวางคืนได้ เห็นไหม โอ้โห ดูคนแย่งดึงอะครับ โหดจัดเลยอะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เห็นไหม ผมใช้ไปเท่าไหร่เองอะ ผมใช้ไปร้อยกว่าอันเอง ใช้ไปร้อยเก้าสิบ เอ่อ จบ จบทั้งหมดบวกสิบสาม บวกสิบสาม ไปบวกสิบห้า ปกติมันต้องใช้สองร้อยหกสิบสามชิ้นนะครับ แต่ผมใช้ไปทั้งหมด ร้อยเก้าสิบชิ้น แต่ต้องเอามาตีบวกนะ แต่ต้องมาตีบวกให้ได้บวกสิบ ให้ได้บวกแปด ให้ได้บวกอะไรนะครับ มันถึงจะคุ้ม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ